สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขนะครับ รถ Benz นะครับ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ คันนี้นะครับ กุญแจรีโมทกดล็อก กดเปิดนะครับทำงานปกตินะครับ รีโมทใช้ได้นะครับ แต่ว่าปัญหาตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ท เงียบนะครับ บิดกุญแจ on อ่า แล้วก็ไฟหน้าปัดไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์จอกลางแบบนี้นะครับ เวลาบิดสตาร์ท เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ว่ามีอะไรชิ้นไหนเสียนะครับ หลังจากทำการรื้อรถนะครับ ตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ คันนี้อุปกรณ์ที่เสียจะเป็นตัวล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ล็อกคอตัวที่เสียนะครับ ที่อยู่ในมือผมนะครับ ผมได้ถอดออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลาทำประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ คันนี้จะรื้อไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ รื้อเฉพาะตัวพื้นล่างนะครับ เนื่องจากตอนเสียนะครับ พวงมาลัยไม่ได้ล็อกนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ เช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ ทำให้ครบทุกอย่างนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ที่มีทุกดอกใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ มีอาการเหมือนในคลิป รีโมทกดได้ปกติทุกอย่างนะครับ บิดกุญแจหมุนได้แต่สตาร์ทเงียบนะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีสัญลักษณ์อะไรขึ้นนะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโล ตำแหน่งเกียร์จอกลาง พวงมาลัยล็อกขยับไม่ได้นะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ทั่วไทยนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ